สังคหวัตถุ4นะเป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยเรื่องของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมนะครับประกอบด้วยหลักธรรมทั้งหมด4หลักธรรมด้วยกันอันประกอบด้วยทานปิยวาจาอัตถจริยาและสมานตตานะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่หลักธรรมแรกเลยคือในส่วนของทานครับทานแปลว่าอะไรลูกทานแปลว่าการให้ครับ นะทานแปลว่าการให้นะครับซึ่งการให้นะครับก็จะมีการให้สิ่งของบ้างนะครับการให้กำลังใจบ้างนะครับซึ่งก็เป็นการให้เหมือนกันนะครับโดยที่การให้นั้นจะต้องประกอบด้วยเจตนาดีนั่นเองนะฮะส่วนปิยวาจาครับมีคำว่าวาจาอยู่ในนี้นั่นแสดงว่าอะไรครับแปลว่ามันต้องเกี่ยวกับคำพูดดังนั้นปิยวาจาจึงแปลว่าการใช้คำพูดที่ดีครับ การใช้คำพูดที่ดีนะครับส่วนอัตถจริยาแปลว่าการทำตัวให้เป็นประโยชน์นะทำตัวเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์นะฮะเป็นประโยชน์นะครับซึ่งนี่นะก็คือในส่วนของหลักธรรมนะครับทีนี้เรายังเหลือในส่วนของสมานตตาทุกคนพอรู้ไหมครับว่าสมานตตานั้นแปลว่าอะไร นะฮะสมานตตานั้นนะครับแปลว่าการเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะครับเสมอนะครับต้น เสมอปลายนะครับ เริ่มต้นอย่างไรจบท้ายก็อย่างนั้นนะครับเป็นคนที่ อยู่ในร่องในรอยนะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ
นี่จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างคอร์สเรียนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่สนใจอยากลงทะเบียนนะคะสามารถที่จะ add ไลน์เพื่อไปสอบถามข้อมูลกับทางสถาบันได้เลยสำหรับวันนี้พี่ขอลาเด็กๆทุกคนไปก่อนแล้วเราไปเจอกันในคอร์สนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย